เท็ดส่งคำถามมาถามผมว่า ในปัจจุบันนี้ที่คนเราไม่ให้ค่ากับตัวเองไม่ให้คุณค่ากับตัวเองพี่จะมีวิธีอย่างไรพูดให้เขารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองและเพิ่มคุณค่าของตัวเองได้ ผมคิดถึงคำนี้แล้วเราก็เริ่มทำตัวแบบ ขอโทษนะฮะ ไม่ไหว เริ่มทำตัวแบบนักนิติศาสตร์นะครับ คือจริงๆอยากเห็นหน้าเราจะได้รู้ว่าผู้ฟังอายุเท่าไหร่หน้าตาประมาณไหนเราจะคุยกันแบบไหนดี เราเริ่มทำตัวแบบนักนิติศาสตร์นะครับคือเราต้องนิยามมันซะก่อน คุณค่าแปลว่าอะไร คุณค่าแปลว่าอะไรคุณค่าคือคุณนะคุณนะคุณนะคือคุณลักษณะคุณลักษณะอันมีค่ามีค่าแปลว่าต้องเป็นของดีถูกไหมครับไม่มีใครบอกของมีค่าไม่ใช่ของดี เป็นของดีเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณค่าคือคุณลักษณะอันดีแล้วดีคืออะไรผมเชื่อว่าดีอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าดี ดีย่อมต้องมีประโยชน์ เพราะฉะนั้น เห็นตรงกันไหมครับว่าคุณค่าย่อมแปลว่า บุคคลอันมีคุณค่าคือบุคคลผู้มีคุณลักษณะอันเป็นประโยชน์ต่อตนเองหรือผู้อื่น มีใครเห็นแย้งไหมครับ พอแย้งได้ฮะ ถ้าแย้งผมจะได้เลี้ยวเรื่องหนีไปทางอื่นเลยฮะ เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วเราก็เลยถามตัวเองว่างั้น กว่าที่เราจะเริ่มคิดถึงคำถามเนี้ยคำถามที่ว่าเรามีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ย เคยคิดกันไหมครับ เคยถามตัวเองไหมว่าทุกวันนี้ฉันมีค่ามากน้อยแค่ไหน เคยคิดใช่ไหมฮะถามจริงเริ่มคิดตอนอายุเท่าไหร่กันครับ ห้าขวบคิดไหม หกขวบคิดไหมเจ็ดขวบคิดไหมสิบแปดคิดไหมครับ มีบ้างหนักสุดก็ตอนสามสิบ เมื่อทำงานไปสักพักเราก็เริ่มถามตัวเองว่ากูมีค่ามากน้อยแค่ไหนทำไมมึงจึงไม่เห็นค่าของกูบ้าง แล้วก็คิดตอนสิบแปดนี่ก็คิดว่ากูรักมึงแทบตายทำไมมึงไม่รักกูบ้าง มันก็เป็นแบบนั้น เราคิดอย่างนั้น มันนำมาซึ่งความคิดต่อยอดไปได้ว่าเอ กว่าเราจะคิดนี่ก็อายุเยอะประมาณหนึ่ง และคุณลักษณะอันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนั้นย่อมมีพื้นฐานมาจากความรู้ความเข้าใจที่เรามีอยู่ใช่ไหมครับเมื่อเราการที่เราประกอบความรู้ประสบการณ์มาทั้งชีวิตชั่วชีวิตของเราเนี่ยเราเรียนรู้เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต เมื่อมีความรู้จึงสร้างประโยชน์ได้ ถามจริงพออายุสิบแปดนี่คุณไม่มีความรู้ อะไรเลยเหรอ เมื่ออายุสามสิบคุณไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้อะไรเลยงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ครับคุณต้องมีความรู้แน่นอนอย่างน้อยที่สุดคุณก็ผ่านการศึกษาภาคบังคับมาเพราะโชคดีที่รัฐเราอำนวยประโยชน์ตรงนั้นให้ ก็เลยคิดได้ว่าแล้วทำไมเราจะต้องให้คุณค่าตัวเองในเมื่อเราน่าจะน่าจะนะครับ ผมพูดตรงนี้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับเราแอสซูมกันว่าเมื่อมีความรู้เราก็น่าจะมีค่าอยู่บ้าง แต่มีมากหรือมีน้อยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทำไมจึงต้องให้คุณค่าตัวเองเพราะการให้ค่านั้นอาจจะเป็นอุปทานก็ได้น้องอาจพี่อาจจะให้คุณค่าตัวเองสูงกว่าที่เป็น หรือให้คุณค่าตัวเองต่ำกว่าที่เป็นก็เป็นได้การให้คุณค่าตัวเองจึงเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยง สำหรับผม เพราะฉะนั้นจึงนำมาสู่ความคิดต่อไปว่าเพราะงั้นเรามารู้จักตัวเองดีกว่าเรายืนตรงไหนในเรื่องนี้ เราเป็นใครในเกมเกมนี้เกมที่เรียกว่าชีวิต ของเรา ทุกคนล้วนมีจุดหมายครับจุดหมายปลายทางในชีวิตอ้าว ถอยกันมานิดนึงดีกว่าทำให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนเกิดมาเราว่างเปล่าถูกไหมครับ เราไม่มีความรู้ เรายังไม่มีความชอบยังไม่มีรสนิยม แน่นอนทุกคนในห้องนี้อาจจะบอกว่าใหม่ดาวิกาสวยแต่ผมก็เชื่อว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบใหม่ดาวิกา จริงไหมครับ ความงาม ความชอบนั้นเป็น subjective คือขึ้นอยู่กับบุคคลพึงใจเพราะฉะนั้นความรู้ความต้องการความสามารถของเรานั้น รสนิยมของเรานั้นสะท้อนจากการที่ตัวเราสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยเสมอ ในทางธรรมเขาว่าอย่างนั้นแต่ในทางโลกก็ปรับใช้ได้ครับเราเกิดมาว่างเปล่าล้วนไม่มีสิ่งใดเป็นของเราทุกอย่างล้วนเป็นอุปทานความหมายนั่นก็คือเมื่อเราได้สัมผัสกับความรู้ต่างๆในชีวิตเราจึงเริ่มเลือกน้อง ชอบกินเผ็ดไหมครับ จริงๆพี่ถามคนข้างหลังแต่น้องตอบก็ได้ครับ <laughs> ไม่ น้องรู้ได้ยังไงว่าน้องไม่ชอบกินเผ็ด ก็เพราะเคยกินแล้วถูกไหมครับเรารู้ว่าเราชอบเพลงร็อก ก็เพราะว่าเราเคยฟังเพลงป๊อปเพลง อาร์ แอนด์ บี เพลงร็อกแล้วจึงบอกได้ว่าฉันชอบแบบนี้มากที่สุด น้องอาจจะรู้ตัวว่าไม่ชอบโอมค็อกเทลก็เพราะวันนี้มาฟังแม่งพูดนี่แหละ นั่นแหละครับ เราต้องมีประสบการณ์ก่อนเราจึงเลือกได้ว่าเราเป็นสิ่งใดเราล้วนสร้างความคิดเกี่ยวกับตัวเราขึ้นมาจากสิ่งที่เราไปสัมผัส